เอาแล้วผมทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผมอีกแล้วนะผม Fuwaki เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะผมวันนี้ก็จะมา รีวิวตัวละครในอัปเดต 7.5 นะผมซึ่งไอคลิปสรุปอัปเดต 7.5 เนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกทีนึงนะครับก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า จูเลียสนั่นเองนะครับผมมาจากเรื่อง Black Clover เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครที่น่าจะเหมาะสำหรับการลงอินนะครับผมเพราะว่า มันมี skill ย้อนเวลาตั้งแต่เริ่มวางเลยนะครับ ก็ ใครที่อยากจะรับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่โอเคใครที่กดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับผมโอเคงั้นไปดูกันเลย let's go มาทุกคนมาเริ่มรีวิวกันเลยนะทุกคนหลังจากที่เราไปหาเงินมาพอสมควร AFK หาตังค์มาพอสมควรเลยนะครับผมมาซึ่งจูเลียสเนี่ยตัวเนี้ยเลเวลอยู่ที่56นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีกล้ามหนึ่งนะก็เป็นโจมตีเป็น AOE Circle AOE นะครับผมแล้วก็ค่าวางอยู่ที่ 10,000 นะครับผมนะ วางไปเลย ซึ่งหลังจากที่เราวางมาเนี่ยก็มี skill กดมาให้เราใช้เลยนะครับผมซึ่ง จูเลียสตัวนี้เนี่ยเรา Evo มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็เราลองใช้ skill กดกันเลยไหม ใช้ให้ดูเลยแล้วกัน ก็จะเป็นการ burn damage ไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นการ burst damage ไปเรื่อยๆแล้วก็ให้มันจะมอนทุกตัวจะถอยหลังนะทุกตัวที่อยู่ในวงนี้นะ เป็นตัวที่เหมาะสำหรับลงอินแล้วก็ดีมากเลยนะทุกคนซึ่งจูเลียสตัวนี้ Evo มาแล้วนะครับผมนะก็อัพไปเลยขั้นแรกที่เราวางเนี่ย damage จะอยู่ที่ 6,299 นั่นเองนะครับผมส่วนระยะเวลาการโจมตีแล้วก็ระยะ ในการโจมตีเนี่ยดูเอาเองเลยนะครับผมนะผมจะไม่โฟกัสมากนะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะ เพิ่มเดี๋ยวก็ลดเดี๋ยวก็เพิ่มอ่ะ โอเคขั้นแรกใช้ตังในการอัพอยู่ที่ 5,000 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 9,575 นะครับผมวิการโจมตีเท่าเดิมแล้วก็ระยะ ในการโจมตีก็เท่าเดิมนะครับผมนะ ก็ขั้นต่อไปเนี่ยจะอัพอยู่ที่ 6,500 นะครับผม damage จะเพิ่มเป็นที่ 12,000 นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยจะเหลือ 6.6 วินะแล้วก็ระยะในการโจมตีจะเพิ่มมา1นะครับผมก็เป็น 23 นะครับผม ถ้าต่อไปเนี่ยใช้ตังในการอัพเนี่ย 7,500 แล้วนะก็จะมีท่าใหม่เข้ามาด้วยนะผมไปกดเลย damage จะอยู่ที่ 12,599 นั่นเองนะครับผม ระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยจะเหลือที่ 6.1 วินะครับ ส่วนระยะในการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 24.7 นั่นเองนะครับผม ก็อัพต่อไป damage จะเพิ่มมาเป็น 16,000 นะครับผมก็ส่วนระยะเวลาในการโจมตีเนี่ย damage เนี่ยจะอยู่ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 6.1 นะครับผมส่วนระยะในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 24 นั่นเองนะครับผม ต่อไปแล้วผมอัพใช้ตังในการอัพเนี่ย 12,500 นะผมอัพไปเลย damage ก็จะเพิ่มเป็นที่ 20,000 นะครับผมระยะเวลาในการโจมตีก็เหลือ 6 วิเหมือนเดิมแล้วก็ส่วนระยะในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มเป็น 25 นั่นเองครับผมท่าต่อไปจะเป็นท่าใหม่นะครับผมแล้วก็ใช้ตังในการอัพ 15,000 อัพไปเลย Damage นะผมก็จะเพิ่มมาเป็น 25,000 นั่นเองนะครับผม แล้วก็ระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มเป็น 7.5 วินะแล้วก็ส่วนระยะในการโจมตีเนี่ยจะเหมือนจะอยู่เท่าเดิมนะผมมาดูท่านี้ก็เลยมันจะเป็นท่ายังไง เหมือนจะเป็นการเสกเขาเรียกว่าอะไร โอเคขั้นต่อไปผมใช้ตังในการอัพ 20,000 เลยนะครับผมอัพไปเลยปึ๊บ damage ก็จะเพิ่มมาเป็นที่ 32,757 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มมาเป็น 26 นะครับส่วนระยะเวลาการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 7.5 เหมือนเดิมนะครับผมโอเคถ้าต่อไปแล้วผมใช้ตังในการอัพ 25,000 นะครับผมอัพไปเลย damage ก็จะเพิ่มมาเป็น 40,000 นั่นแหละประมาณ 40,000 เป๊ะนะครับผมแล้วก็วง AOE เนี่ยจะกว้างขึ้นมากๆเลยนะครับผม Circle AOE ระยะเวลาในการโจมตีจะเหลือที่ 7.5 นะครับผมส่วนระยะในการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มเป็น 26.3 นั่นเองนะครับผมนะ โอเคมาขั้นเหมือนจะเป็นขั้นสุดท้ายนะที่ตั้งในการอัพ 40,000 โอเคขั้นสุดท้ายผม damage จะอยู่ที่ 50,000 เป๊ะเลยนะผมไม่เป๊ะขนาดนั้นนะ ก็ระยะเวลาการโจมตีเนี่ยจะมาอยู่ที่ 7.5 นะผมแล้วก็ระยะในการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 26.8 นะครับผม ก็เราจะลองใช้ skill กดดูนะครับผมกดไปเลย ผมมันสวยมากเอฟเฟกต์แม่งอลังการมากมันก็จะย้อนเวลาด้วยนะทุกคน ก็คุ้มนะเหมาะสำหรับลงอินโดยเฉพาะเลยนะผมเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับการลงอินเลยนะครับนะ เอาแล้วผมเป็นไงบ้างนะทุกคนสำหรับการรีวิวจูเลียสของผมนะครับผมใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมกดปุ่มกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมก็ ขอบคุณทุกคนมากนะผมขอบคุณทุกคนทุกการรับฟังการรับชมนะครับผมขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากนะผมที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าโอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เพื่อนมาทวงรหัสคืนละโอเคบ๊ายบาย see you bye.